ไขมันพอกตับเนี่ยแล้วไขมัน HDL กับ LDL นี่มันมีวิธีมันเราขับได้มาให้เลื่อนมันวิธียังไงนะคะ ได้ผลแค่ไหนเท่าที่ทำมายังอยากจะทราบเหมือนกันค่ะ
อันนี้นะคะก็เหมือนกับ พี่คนเมื่อกี้ที่ว่ามีคอเลสเตอรอลในเลือดใช่ไหมคะ มีคอเลสเตอรอลในเลือดนะคะ คืออย่างนี้ค่ะ พอเราดึงตัวนี้ออกเสร็จปุ๊บใช่ไหมคะ ตับก็ทำงานได้ดีขึ้น ตับนี่ทำหน้าที่ในการสร้างคอเลสเตอรอลด้วยนะคะ ตับนี่จะสร้างคอเลสเตอรอล พอสร้างคอเลสเตอรอลเสร็จปุ๊บนี่ตับสร้างพอดีกับร่างกายจะใช้ แต่พอตับมีขยะตรงนี้เยอะ ตับคุมไม่ได้ตับก็จะสร้างมากขึ้น พอสร้างมากขึ้นตัวนี้ก็จะไปอยู่ในเส้นเลือด คอเลสเตอรอลก็อยู่ในเส้นเลือดพอเราทำความสะอาดตรงนี้ปุ๊บ ตรงนี้ขยะตรงนี้ว่างลงตับก็จะไปดึงขยะจากเส้นเลือดออกมานะคะอาจารย์แต่เราทำความสะอาดตรงนี้ก่อน พอสะอาดปุ๊บตอนนี้มันล้นอ่ะอาจารย์พูดง่ายๆว่าตรงนี้มันเต็มแล้วอ่ะพอเต็มเสร็จปุ๊บมันก็เลยเข้าไปอยู่ในเส้นเลือดแต่พอนี้เราตักขยะจากตรงนี้ออกมาปุ๊บ ขยะมันว่างลง ตัวอย่างต้อเนื้อที่ ที่ฉันเป็นใช่ไหมอาจารย์ ก็คือตักมาถึง10 ครั้งเอาขยะไป10 ครั้งจึงดึงต้อเนื้อกลับไปที่ตับตับขับออกอีกทีหนึ่ง ไม่ใช่มันหลุดออกมาอย่างนี้นะคะ พอตับว่างลงมันก็ดึงกลับไปที่ตับตับก็ขับออกนะฮะอย่างนี้ค่ะไม่ใช่ว่า มันจะออกมาหลุดมาข้างหน้าไม่ใช่ตับมันว่างลงที่มันมาโผล่ตามร่างกายของเราคือมันล้นจากตับ นะคะนี่คือวิธีการแต่ไม่ใช่ครั้งเดียวแอนเดรียมอริสจึงบอกว่าคนเอเชียอย่างน้อย15 ครั้ง มันถึงจะ ดีสุขภาพดีตลอดไปนะคะ พอเข้าใจนะคะเดี๋ยวจะให้ดูอีกภาพหนึ่ง สักครู่นะคะเดี๋ยว
อีกนิดนึงนะคะว่า มันมีขับพิษที่ตับ ขับพิษทำเล็กๆนี่ดีท็อกเล็กๆนี่นะคะ ถ้าเราทำ อย่างนั้น บ่อยๆ แต่ว่าใหญ่ๆนี่เรา
ไปทำเดี๋ยวจะพูดในชั่วโมงหน้านะคะอาจารย์คะเดี๋ยวจะอธิบายเพิ่มเติมเพราะว่าไม่สามารถเข้าใจได้ในเวลา2 ชั่วโมงนี้แต่ว่าเราเรียนทุกวันจะเริ่มเข้าใจมากขึ้นนะคะถ้าอย่างนั้นวันนี้เนื่องจากเหลืออีก15 นาทีจะต้องไปต่อวันนี้หลังจากนี้เราก็ไปกินแล้วพรุ่งนี้บรรยายอีกเอาห้องนี้อีกเหมือนเดิมนะคะจะได้อัดไปให้คนอื่นฟังด้วยนะคะก็ขอบพระคุณทุกท่านที่ตั้งใจฟังอาจจะมีง่วงเหงาบ้างเพิ่มถือว่าเป็นธรรมดานะนอนฟังก็ได้นะเพราะว่าอดอาหารฟังไม่ใช่เรื่องธรรมดาค่ะขอบคุณมากค่ะ
เพื่อพี่น้องผู้ที่ยากไร้ รวมดวงใจของเรา ฟันฝ่า